อุ้ยรัวเลย โอ้ โหโห โอ้
มากเลยสีเขียวค่ะอุ้ยเป็นรูปหัวใจ เห็นไหมเป็นรูปหัวใจด้วย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังหาว
เรากำลังรอพลุจากตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพลุจะขึ้นตรงเนี้ยนะครับ
มืดตอนนี้
แต่ตอนนี้มืดอยู่คุณพ่อรออยู่ตอนนี้นะ เนี่ยเรามาถึงตอน 6:34 แต่พลุอ่ะจุด 1 ทุ่ม
โอ้โห
ไง
จะรอไปก่อน
รอไปก่อนไง
ทุกคนอาจจะคิดว่าเรารีบมานะฮะแต่จริงๆแล้ว
ข้างนอกรถติดมาก
อ๋อใช่
ติดมาก
ติดมากๆ
คือรถติดแต่ว่าเรามีทางลัดเนอะเราก็เลยออกทางลัดมา
ทำอะไรจ๊ะ
เรา
ทำอะไร
ช้ากว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ดูนะฮะ
ใช่ถ้ามาช้ากว่านี้ก็โหรถ อาจจะมาไม่ถึงอ่ะ
ใช่ครับ อาจจะต้องยืนถ่ายกลางสี่แยกนะฮะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงสี่แยกเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะหนู เหรอฮะ ฟันนี่ฟัน
พ่ออย่าแซวลูก
เดี๋ยวพูขึ้นเดี๋ยวพ่อจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูนะ
ครับ
ใช่ดูพูกันยาวๆเลย
โอ้จุดแล้วนะครับ พี่มาแอบถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะครับ มาแล้ว
บอกแล้วพ่อว่าเดี๋ยวมา
โอ้
ต้นไม้
โอ้ต้นไม้ใช่ใช่ พ่อซูมเลยพ่อซูมใกล้
แบบนี้มันจะวุ่นไปตลอด
ๆมุ้ยซูมไม่ได้
ว้าว
โอ้ ขึ้นมาแล้ว อุ้ย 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 มีเด็กร้องนะครับ ขึ้นมาแล้ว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  อุ้ยรัวเลย โอ้โห โอ้ นี่เด็กถามเยอะจัง
สวยมาก
สวยมากนะไม่เด็กถามเยอะจัง
เยอะเขาเป็นคนตัวสีจุดๆนี่ ว้าว นี่นี่วิ่งด้วยวิ่งวิ่ง สีสวย โอ้โห แล้วแล้ว โอ้ สวย มากเลยสีเขียว อุ้ยเป็นรูปหัวใจ เห็นไหมเป็นรูปหัวใจด้วย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้สตาร์ระบายมาเลยค่ะอุ้ยเขียว สวยมาก ว้าว อุ้ย
โอ้ ขึ้นมาแล้ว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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มากโอ้โห อุ้ยอย่างเงี้ยไปพัทยาเทศกาลน้องสตาร์ไปไม่ได้นะเนี่ย
ใช่
ว่าเขาจุดเยอะมากเลย
โอ้โห
มาเพราะสวยที่สวยตลอดอ่ะ มันสวยจริงๆคือในกล้องมันจะไม่สวยเท่าที่ตามองเห็นนะ
ใช่
แต่จริงๆมันสวยมากอ่ะ โอ้แดงเขียว
ขึ้นไปแล้
ดูนะขึ้นมาแล้วลูกใหญ่แน่เลย
วลูกนี้ลูกใหญ่แน่นอน
โอ้ นี่ลูกใหญ่ ถ้าขึ้นสูงๆจะลูกใหญ่
ใช่
แล้วก็ตกลงมาสวยมาก
ลูกใหญ่แน่
โอ้ย วิ่ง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  อันนี้สวย อุ้ยคุณพ่อชอบสีทองมากเลยอ่ะดูดิ อืม อืม ถ้าแบบตัวมีแบบ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
กลัวนี่เรา
อุ้ยมีวิ่งด้วยเห็นไหม
ค่ะงดงาม
เหมือนดอกไม้เลยไหม
มาก
มาแล้ว โอ้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
น่าอันนี้ขึ้นสูงเลยดูนะ
อืม
แต่ขึ้นสูงคือจะเสียงดังแล้วก็
ใช่
ใหญ่ โอ้ ว้าว เหมือนหนูเลยเหมือนดวงดาว
อืม
ใช่ดวงดาวใหญ่
ข้างล่างมีข้างล่างเลยนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ใช่ โอ้รูปหัวใจ
โอ้หัวใจ
รูปหัวใจ อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
ว้าว รูปหัวใจสวยเลยนะ
ใช่
ขึ้นสูงเรื่อยๆ
อื
โอ้โห
ม
แค่อีกทีประมาณมันตื่นเต้นมาก
ใช่
ใช่แม่ก็คิดว่า ถ้าเราอยู่ข้างในเราจะเห็นข้างล่างอะเนาะ
ใช่
ข้างในคนเยอะมาก
โอ้
มันจะไม่สวยเท่าในกล้องเลยมองดูในกล้องแล้วมันจะไม่สวยเท่า เพราะ
ตาจริงใช่ไหม
ตาเราสวยกว่านะ
ใช่ โอ้โห
ใช่แล้วอันนี้ขึ้นสูงเลยนะเดี๋ยวดูนะ
อันนี้ลูกใหญ่แน่
สวย สวยมาก
อืม
เหมือนรูปดวงดาวเลยนะคะรูปดวงดาวนะคะ ว้าว โอ้ยนะจุดรัวแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ โหโอ้โห โอ้ จุดที่จะจบแล้วนะอุ้ยสตาร์ของลูก
ดาวดาว
สวยมาก อุ้ยที่สุดท้ายสวยมากน่าจะชุดสุดท้ายล่ะ
ชัวร์
เพราะว่าเขาจะจุดรัวแบบนี้ทุกครั้ง อันนี้ข้างในไม่ได้
อุ้ย
อาจจะอยู่
ข้างในยังติดอยู่นะ
ใช่ใช่มีข้างในอยู่
เฮ้ยยังไงดีเนะ
น้องกลัว
มาน้องกลัว อ๋อจบแล้วนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะ
ใช่อย่าลืมดูน้องนะอย่าลืมอะไรใช่ไหม
ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ไปนะครับ
มีเด็กกลัว กลับบ้านแล้วเด็กกลัว
ไปกันไปกันไปกัน